สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของอนิเมะวันพีชในตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า โดยในตอนนี้เริ่มตอนมาก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่บิ๊กมัมเนี่ยทะเลาะกับควีนเรื่องโอชิรุโกะ และเธอนั้นก็ได้จับควีนทุ่มลงกับพื้น และหลังจากนั้นบิ๊กมัมเนี่ยก็เลยลุกขึ้นมา ลูฟี่ก็เลยอธิบายนะว่าบิ๊กมัมเนี่ยไม่ใช่ยายแก่ธรรมดาแต่ว่าเธอน่ะเป็นถึงหนึ่งในสี่จักรพรรดิ และหลังจากนั้นควีนนั้นก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกทุกคนนะว่า นี่มันก็แค่การโจมตีกระจอกกระจอกเท่านั้น และหลังจากนั้นควีนนั้นก็ได้กระโดดขึ้นฟ้า และเขานั้นก็ได้พุ่งลงมาโจมตีบิ๊กมัม และเมื่อทั้งคู่นั้นปะทะกันก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ซึ่งปู่เฮียวก็ได้บอกนะว่าการต่อสู้นี้เนี่ย คือการปะทะกันของสัตว์ร้ายและก็สัตว์ประหลาด ซึ่งหลังจากที่ปะทะกันได้สักพัก ควีนนั้นก็ได้พูดถึงโอชิรุโกะ มันก็เลยทำให้บิ๊กมัมนั้นโมโหขึ้นมาและเธอเนี่ยก็เลยจับควีนทุ่มลงไปอีกครั้ง และหลังจากนั้นก็ได้จับคอควีนเหนือไปรอบๆ และหลังจากนั้นก็โยนควีนไปทางพวกลูฟี่ แต่ว่าลูฟี่นั้นเห็นก่อนก็เลยจับปู่เฮียนั้นหมอบลงนะฮะ และจากการโจมตีที่รุนแรงนั้นก็เลยทำให้เหมืองนักโทษเนี่ยเกิดการเสียหายไปอย่างมาก และจากผลกระทบในครั้งนั้นก็เลยทำให้กัปตันคิลเลอร์คิลเลอร์เนี่ยรอดตายจากการจมน้ำออกมาได้ และก็แน่นอนนะว่าด้วยการโจมตีของบิ๊กมัมเนี่ยก็เลยทำให้ควีนนั้นน็อกจากการโจมตีในครั้งนั้น และหลังจากนั้นเขานั้นก็ได้กลับร่างเดิมกลายเป็นร่างมนุษย์ ซึ่งบาบานูกินั้นก็บอกนะว่าไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าท่านควีนจะสลบจากการโจมตีเพียงแค่สองครั้ง และในตอนนั้นเองก็มีกองนักโทษคนหนึ่งที่ถูกทำลาย แล้วก็ได้ตัดภาพไปที่อาคารที่เหมืองนักโทษ ซึ่งในตอนนั้นคาริบูนั้นก็ได้เข้าไปทำลายที่นั่น และหลังจากนั้นพวกบาบานูกินั้นก็เพิ่งรู้ตัวนะฮะ ว่าในตอนนั้นพวกเขานั้นไม่สามารถใช้หอยทากสื่อสารได้แล้ว หลังจากนั้นไลโซก็เริ่มใช้ลูกดอกยาสลบใส่พวกทหารเฝ้ายามทีละคน ซึ่งในตอนนั้นก็ได้มีการอธิบายนะว่า แมลงสื่อสารหรือว่าหอยทากสื่อสารของวาโนะเนี่ย มีข้อเสียเพราะว่ามันสัญญาณอ่อน มันจึงต้องใช้ตัวหอยทากสื่อสารตัวใหญ่นะฮะเพื่อส่งสัญญาณไปยังหอยทากตัวอื่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหอยทากตัวใหญ่ที่อุด้งนั้นหายไปเนี่ย มันก็จะไม่มีใครสามารถติดต่อที่อุด้งได้ คาริบูและก็ไลโซก็เลยร่วมมือกันเพื่อการนั้น ส่วนทางด้านบิ๊กมัมในตอนนี้เธอน่ะก็กำลังตามหาโอชิรุโกะต่อไป และจู่ๆเธอนั้นก็เจอกับหม้อโอชิรุโกะ มันก็เลยทำให้เธอนั้นดีใจแล้วก็มีความสุขเป็นอย่างมาก แต่ว่าเมื่อบิ๊กมัมเปิดหม้อดูนั้นก็ต้องตกใจแล้วก็หมดหวังนะฮะ เพราะว่าหม้อใบนั้นนั้นไม่มีโอชิรุโกะอยู่เลย และเมื่อเหล่ารุ่นน้องไคโดนั้นเห็นแบบนั้นก็เลยวิ่งหนีนะฮะ เพราะว่ากลัวที่จะโดนบิ๊กมัมนั้นฆ่า ลูฟี่เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยบอกนะว่าเข้าใจแหละ เธออยากจะกินมันจริงๆสินะ ฉันก็เข้าใจความรู้สึกเธออยู่นะ เพราะว่าฉันก็อยากกินอีกเหมือนกัน โอชิรุโกะน่ะอร่อยสุดๆไปเลยแหละ และเมื่อได้ยินแบบนั้นบิ๊กมัมก็เลยโมโหเป็นอย่างมาก ที่จู่ๆลูฟี่เนี่ยก็ได้เฉลยตัวเองออกมานะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่กินโอชิรุโกะซะหมด ปู่เฮียวก็เลยบอกลูฟี่นะว่าพ่อนายนะพูดซะเสียงดังเลยละสิ ลูฟี่เมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตกใจแล้วก็บอกนะว่า ฉันพูดเสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอ ก็โอชิลูโกะไม่อร่อยจริงๆนี่นา เมื่อกี้ฉันแค่พูดกับตัวเองเบาๆเองนะ และเมื่อชอปเปอร์ได้เห็นแบบนั้นก็ดีใจแล้วก็ร้องไห้นะฮะ ว่าสุดท้ายก็ได้เจอนายสักทีลูฟี่ แต่ว่านายนี่เป็นตัวปัญหาจริงๆเลยนะ และหลังจากนั้นหม้อโอชิลูโกะก็ลอยไปที่ลูฟี่ โดยที่มีบิ๊กมัมที่โกรธจัดแล้วก็เดินมาถามลูฟี่นะว่า แกเป็นคนที่กินโอชิลูโกะหมดใช่ไหม และบิ๊กมัมนั้นก็ได้โจมตีใส่ลูฟี่จนเวทีเนี่ย พังไปหนึ่งแถบจนทำให้พวกเขานั้นมีเนื้อที่ในการยืนที่น้อยมาก และหลังจากนั้นลูฟี่นั้นก็ได้บอกบิ๊กมัมนะว่า ขอร้องแหละรอเดี๋ยวก่อนสิบิ๊กมัม แต่ว่าบิ๊กมัมนั้นก็ไม่ได้สนใจแล้วก็โจมตีต่อไปนะฮะ และบิ๊กมัมก็ได้ตะโกนนะว่าเธอน่ะจะเอาชิลูโกะไปแบ่งทุกคนในเมือง ทุกคนในเมืองนั้นใจดีกับฉันมาก ฉันเลยอยากจะเอาชิลูโกะน่ะไปฝากพวกเขาเยอะๆ แล้วทำไมนายถึงกินมันหมดล่ะ และหลังจากนั้นบิ๊กมัมก็เลยโจมตีจนเวทีพัง ซึ่งลูฟี่ไม่เห็นแบบนั้นก็เลยจับไปที่ปู่เฮียวนะฮะ แล้วก็ใช้ฮาคิเกาะขั้นสูงของเขาทำลายปลอกคอของปู่เฮียวแล้วก็ตัวเองได้สำเร็จ ซึ่งลูฟี่ในตอนนั้นก็งงแล้วก็ดีใจนะฮะ ว่าเขานั้นสามารถทำได้สำเร็จแล้ว แต่ว่าหลังจากนั้นบิ๊กมัมก็ได้เดินเข้ามาและลูฟี่เนี่ย ก็เลยบอกให้ปู่เฮียวนั้นวิ่งหนี แต่ว่าปู่เฮียวนั้นก็ไม่ได้วิ่งหนีแล้วก็บอกลูฟี่นะว่า เจ้าจะต้องปกป้องข้า ช่วงเวลาที่วิกฤตเนี่ยพลังที่แท้จริงของเจ้านั้นจะเปิดเผยออกมา ลูฟี่ก็เลยพุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้ฮาคิเกาะในการรับการโจมตีของบิ๊กมัม และหลังจากนั้นเนื้อหาอนิเมะในตอนที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า นั้นก็จบลงเพียงเท่านี้ โอเค แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ